สบายดีตอนเช้าๆทุกคน มื้อนี้ก็ตื่นเช้ามานะได้ยินเสียงอึ่งอวดดาดอดาดอยู่นะ พอดี คนได้อึ่งหลายๆทุกคนแถวบ้านนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะเพราะว่า มีบ่าวแม็กแหละรับซื้อ ได้ไล่ขนาดนั้น โอ้เพิ่นกำลังสิเอาอึ่งไปขายนะ โอ้มาไหนเจอนักเลงใบ2,000
ไปห้องใช่ครับ ได้แล้วเต็มด้วยลูกนี่ฮะ มันอยู่แคมข้างของไปจอด
<laughs> ปอเนี่ยแมนหมดได้เนี่ย
เอามาละ มาละ
อะไร
มาเลยเนาะ
ทานแม็กเพิ่น
อืม
บ่ได้ไปทางใดเลยเนี่ย
ไม่ได้ไปนั่นเลยนะ
อับจึง
รถแค่นี้
<laughs> ได้ไล่บ่อึ่งนะ
หลายเติบ100 ปลายโล
เออ 100 ปลายโล อันหับซื้อโลลายปานใดนะฮะ
40
40โอ้40,000แล้ว เกือบ 100 บาทไปแล้ว
โอ้
80 บาทบ่ประมาณ
ไป เอาไปเรื่อง
โอ้โห มันบ่ตายติแม็ก เต็งกันมันน่ะเออ
ตาย
อยู่ไสแน่อยู่ภูพอ อยู่ภูกันยังอีก โอ้ยังอีกหลายได้
เอาบอลลูนบกกัน บอลเลยจ้ะ
โอ้
มาจังบูแม่
เขามาเจ้ากบให้เลย มา โอ้ อึ่งนะป้าไม่ได้ห้องน้ำติ
เออ
อ๋อแมนมันบ่นี่
ต่อตายมันแม่นหมด
อันนี้ก็แมน
แมน
ตัวนั้นก็แมนปอตัว
นั่นก็แมน
ลายเลยเด้นี่
ไป
ลอยปลายไปแล้วลอยแบโลหัว
เออ
ปลา สองกระสอบ บ่แม่นในรถก็ยังอยู่บ่นะฮะ
ยังอยู่
เอาไปขายบ่เนี่ย
ขาย
อ๋อได้เงินหลายแล้วบัดนี้
เออได้หลายล่ะ
เออ โลละ40สำเนาะ โอ้หลายโลอยู่ได้เนี่ย โอ้อันนี้ก็จะเป็นอึ่งตายอยู่เลย
หลับไปเรื่องนะ
อันนี้ตัวใต้บ่แม่งอันนี้ฮะ
เออ
เออ
ฮะ
ตัวใต้นี่ก็ได้เอาไปขาย
ขาดละบ่
เออไม่ได้เอาไว้กินได้เนาะ
ต่อข้างคู่ หมดเลยไหม หมดแล้วยังเฮือนเล่าบัน ไป
ตัวนั้นได้ซะ
ไปนี่ บอลไปมันไม่ไปมันไม่
ไปจิโร่
ส่งอึ้ง
พ่อไปมาหน้ามัน
พันออกไปมืดมือ
โน่
โอ้ย <laughs> นี่ก็คือ บ่แม็กไปเอาอีกนะ ยังบ่ทันเหมือนเพราะว่าเพิ่นปะไว้อยู่ภูเขา
มาแอนที่บ้งพอได้เงินได้ขับย้อน
นี่ใช่
เห็นเฮอสักกี่
นี่ใช่อันอึ่งนะ <laughs> ฮะ ได้อยู่ได้อยู่
นักกินมาลูกอ้อนไปแจรถอยู่ชิเด้อ
บ่ได้ใช้เงินใครอึ่งนะ <laughs> ตื่นมาตอนเช้าก็ เงียบสงัดเลยนะใบไม้บนทิ้งเลย แต่พอตกกลางคืนมากอะหรือว่าเริ่มจะค่ำนะ ลมแห้งแห้ง ต้นไม้นี่จนยังหักไปแหละ นี่อึ่งเฮาแต่ว่าห้ามบ่ได้คายนะ พอดีกับเต็มถังนี่แหละทุกคนนะนี่ แล้วก็มีตัวนี้อีก โอ้ ป้าน่าก็ขึ้นพ่อป้าเลยป้ามันบืน
เออผมจะ
แต่บัดนี้ก็เฮาเดินทางไปหน้าเนาะทุกคน ไปแล้วก็เดี๋ยวสิเอาอึ่งไปเฮ็ดแห้งเฮ็ดหยังไว้เลย เมื่อคืนนี่จักฝนตกแห้งบ่แห้งนะเพราะว่า เบิ่งแถวเนี่ยน้ำคังเลย ตามทางไปนี่ มื้อนี้แม่งเมาออกลายนะทุกคนขนาดว่าตอนกลางเว้นนั่นนี่ ยังบินอยู่
ไปหา
เฮ็ดอันได้อึงนะ
อันนั้นใช้แล้วก็เอ็ดนะย่างไผ่เฮ็ดแห้ง
ไปเฮ็ดแห้ง
เออ
อ๋อ ทั้งอึ่งทั้งกบเลย เดี๋ยวมื้อนี้ พอดีโทรให้น้องน้องมาเอานะ อยู่นอก
หนักปุ๊บ
เบิ่งหน้าตามันแหละ แปลกๆนั่น <laughs> โอ้ บ่เต็มนี่บ่นะ อึ่งนี่ไข่เต็มท้องเลยนะ โอ้ไข่มันเริ่มออกเลย มันเริ่มไข่ออกเลย โอ้ไข่นี่เบ่งๆเลยนะ ไอ้ เมื่อคืนนี่ก็เห็นนะปลา หากเอามันบ่ได้ นี่ก็ อึ่งนี่เดี๋ยวเราสิใส่ ผ่าท้องมันแล้วก็เอามันไข่มันออก
ยังมีเยอะนอนนี่ได้แม่
แล้วก็ส่วนอันนี้ ให้น้องชายมาเอานั่นตัว นี่ก็หลายโลประมาณ4โลพูจัง อันนี้ไข่มันนี่เราใส่อันนี้ไว้แล้วก็มกอันนี้ฮะ ยังลายอยู่นะ ในส่วนกระโตมันนี่ ข้ออันนั้นแล้วก็เอือบเกลือไปนัวแล้วก็หัวชิงไข่แล้วก็ อันตากแห้งไว้ นี่มีน้ำมันอยู่ ฮะ เดี๋ยวตอนนี้เฮาก็พอดีให้แม่ คั่วอึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวเฮามาปลูกมันทุกคน เพราะว่าฝนตกนะฝนตก2 วันนะ กับดินก็สุ่มนะก็ถือว่าเฮาปลูกก็ขึ้นไวนะช่วงนี้ อะไรบ่เห็นดี
ฮะ
มาอึ่งบ่
เออมาเอาเอง
เออ
อยู่บ้านบ่มี บ้านไหนนะบ้านบัวคำนี่
บ่มี บ่ขึ้นนะ บ่แม่นบ่ได้ไปนะ
ไป
เออจะว่านอนอยู่ก็ให้มีมันบ่มีเลย
ได้อึ่งสีโตเป็นหยังเมื่อคืนนี่
ไปทำบ่ได้
เออ
ไปยังบ่ได้ได้อึ่ง
มีนะ
ไอ้โต้ไปบ่ได้เข้าหันได้
เออโอ้ นี่ลายเติบนะ
มีได้ไหม
ตัวใหญ่ขนาดนั้นกบ
ปิ้งกินไหม เด้อนะ
กบบ่อยากปิ้งอึ่ง
อ่ะเด้อ
ตัวปิ้งแล้วมีบ่
เนาะ ต้มแบบนี้เนี่ย
มี
มา
กินเลยนะเดี๋ยวกินเลย
เด้ออยู่ถึง
เนี่ย
กินด้วยต้มทำ
ไปไหมเด้อปิ้งนะตัวหนึ่งนะ
ต้มอึ่งบ่
อันนี้ก็พวกไข่มันนะ ส่วนกระโตมันอยู่ที่
เกิดแล้วมากัน
ยัง ด่างเลยก็เอือบเกลือเป็นนัว หัวจิงไข่บัดนี้ แล้วก็ตากแห้งไป โอ้เรียบร้อยเลย นี่มีแต่ตากให้มันแห้งนะบัดนี้แล้วก็ บ่แล้วก็ปิ้งกินได้ นี่เฮ็ดแบบนี้เก็บไว้ได้หึงเลย
นั่นแหละไม่น่า นกฮ้องเดี๋ยวรักไรนก
อ้าว นี่ก็หลังจากที่เฮา ย่างอัน ย่างเรียบร้อยทุกคนย่างไฟหรือว่าค้างไฟนะมันแห้ง นี่มันแห้งเลย นี่ก็เอาไว้ในนี้นะไต่สังกะสี เพราะว่าเวลานะกันมันสิหอนนะ มันก็สิเก็บ ไว้ได้เฮิงแหน่ทุกคนนี่แหละ ก็เอาไว้กินนะ แต่ยังมันๆอยู่นะทุกคน เดี๋ยวลายเลย อ้าวแล้วก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ได้จังได้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบกันใหม่เด้อทุกคน บ๊ายบาย